เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าจับตามองค่ะสำหรับซีรีส์วายแฟนตาซีเรื่องแรกของไทยคุณยมทูต The Hell Guard ที่สร้างจากนิยายเรื่องเฮ้ยูอย่ามาแย้มบทประพันธ์ของ ที เจ ทอมมี่โดยผู้จัดคนเก่งคุณปุลินนาธรรมเมธีหรือคุณตั๊ดนำทีมนักแสดงอาทิชะเอมอลงกรณ์วายุ บุ๋มปนัดดา เฟียสพัฒทา ริดา ฟาริดา มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ปี สองพันสิบสอง ดีน่าสะทองหน กันนภัทร ณ ระนอง นาววชิรวิทย์ ท็อปปิยวัฒน์ ไช้ สิญญาโสภาค เซ้งสุภัคสิน ไฮสรุณสธร จิมมี่ณัฐพงษ์เผ่าจินดา ไทเกอร์ธนวัฒน์ โอม ภาสวิชญ์ พลัสเตอร์ พัฒนิธิ โจเซฟ พามไทม์และคุณชาปุลจำเริญสารผู้กำกับซีรีส์พร้อมด้วยคุณชาคริตดิเรกวัฒนชัย รองกรรมการผู้อำนวยการสำนักกิจการและสื่อสารองค์กรสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามรวมทำพิธีบวงสรวงเอาฤกษ์เอาชัยกันที่วัดไผ่ล้อมก่อนจะเริ่มเดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำในเร็วๆนี้ค่ะ
ดีใจมากค่ะ ขอบคุณ นักแสดงทุกคนที่ทำให้มีบวงสรวงวันนี้ค่ะ แล้วเราก็จะเร่งเปิดกล้องเร็วๆนี้ค่ะ เราจะออนวันที่หนึ่งกุมภาหกแปดค่ะ
อยากให้ช่วยพูดถึงตัวซีรีส์เรื่องนี้สักนิดนึงค่ะซีรีส์เรื่องนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้างคะ
ค่ะ เกี่ยวกับอะไร
ซีรีส์เรื่องนี้ค่ะเป็นเรื่องบาปบุญคุณโทษค่ะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณยมทูตค่ะ ซึ่งอาตู่มารับเป็นคุณยมทูตค่ะ แล้วก็เป็นซีรีส์วายไซไฟเรื่องแรกของไทยค่ะ
อืม
ทำไมถึงได้ตัดสินใจอยากจะทำซีรีส์วายที่เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับความดีเกี่ยวกับยมทูตหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออจริงๆเรื่องแรกที่เราทำอะค่ะตัวธรณีที่เราออนจบไปเมื่อปี ที่แล้วอะค่ะก็คือมันเป็นจักรวาลเดียวกันคือคนเขียนนิยายคนเดียวกันมันเป็นเรื่องราวเนื้อหาตัวละครตัวเดียวกันกับตัวธรณีค่ะ
อืม เป็น เป็นภาคต่อเนื่อง
ใช่เป็นภาคต่อเนื่องซึ่งตอนตัวธรณีอะค่ะมันเป็นภาคจบภาคสุดท้ายของจักรวาลเขาค่ะอันนี้เราก็ดึงหนึ่งหนึ่งคู่ขึ้นมาเพื่อมาเล่นค่ะ
อืม อืม
สำหรับสถานที่ที่มาเลือกมาบวงสรวงทำไมถึงเลือกเอ่อเป็นที่วัดไผ่ล้อมอะคะ
ก็ มีท่านยมค่ะแล้วก็อยากจะแบบบอกให้ทุกคนรู้ว่าแบบ บาปบุญคุณโทษนะมันควรมันมันควรต้องระลึกถึง
ค่ะ
ในส่วนตัวของพี่บุ๋มเองพี่บุ๋มเรื่องนี้รับเล่นเป็นอะไรยังไงคะ
เอ่อ เรื่องนี้เล่นเป็นคุณหมอราตรีค่ะ เป็นคุณแม่ที่ค่อนข้างจะเฮี้ยบค่ะ แล้วก็เนี๊ยบมากๆเลยค่ะ แล้วก็รักลูกมากๆด้วย เพียงแต่ว่าในช่วงแรกที่ลูกรู้ว่าลูกเนี่ยเป็นแนวที่เขารักผู้ชายด้วยกัน ตอนแรกเราก็คงจะมีคำถามก่อนแหละว่าใช่หรือไม่ใช่ มันจริงหรือเปล่า แล้วก็ จะมีความสุขจริงไหมสำหรับตัวลูกเอง แต่ตอนหลังเนี่ยก็จะเป็นแม่ที่สนับสนุนลูกเต็มที่ แล้วก็รักแฟนลูกด้วย แล้วก็กลายเป็นว่าไปเผื่อแผ่ กลายเป็นที่พึ่งที่ปรึกษาสำหรับ หนุ่มวายทั้งหลาย ค่ะ เป็นคุณแม่ของวายทั้งปวงค่ะ ค่ะ ก็เลยก็เลยก็ก็ก็จะเป็นแนวที่ปรึกษาที่อบอุ่นในตอนท้ายค่ะ
สำหรับพี่บุ๋มมองว่าซีรีส์เรื่องนี้มันจะให้อะไรกับคุณผู้ชมยังไงบ้างคะ
บุ๋มว่าซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยก็หนึ่งก็คือแน่นอนถูกใจสายวายนะคะ สายยูริ เพราะว่ามีครบเลยนะคะสำหรับเรื่องนี้แล้วก็เอ่อที่ที่ชอบเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของบทนะคะที่จะสอนให้เรื่องบาปบุญคุณโทษ ซึ่งเด็กๆ ในวัยรุ่นยุคใหม่อาจจะห่างไกลเรื่องนี้ค่ะ แต่จะทำให้วัยรุ่นกลุ่มนี้จะเป็นตัวแทนของกลุ่มวัยรุ่นที่จะเป็นตัวแทนในการบอกค่ะว่าเรื่องแบบนี้มีจริงนะ แล้วก็ให้ทำความดีไว้นะ พวกเขาจะเป็นตัวแทนที่บอกได้ดีมากๆค่ะ
ทีนี้มาสำหรับคู่บ้างคู่เขาเรียกอะไรนะ
พูดได้ดีนะลูกนะ
พระนายค่ะ
ครับ
รับบทเป็นอะไรยังไงบ้างคะ
ก็ส่วนผมเนี่ยรับบทเป็นเอ่อวรัญยูแล้วก็มีเป็นพายุด้วยครับ เพราะว่าเป็นแฝดกันแล้วก็เป็นลูกของ พี่บุ๋มครับ ก็ตื่นเต้นนิดนึง แต่ก็จะทำให้เต็มที่นะครับ
ค่ะ
ส่วนตัวเราเราเล่นเรื่องนี้แล้วมันมันมันต้องมีการปรับยังไงบ้างไหมเพราะว่ามันจะแตกต่างจากซีรีส์วายเรื่องอื่นๆ เพราะว่ามันจะเอาเรื่องเกี่ยวกับการกรรมดีกับการทำไม่ดีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าครับ อ่า ก็แตกต่างกับผมไม่มากครับ เพราะว่า ตั้งแต่เด็กผมก็เข้าวัดตลอดบวชตลอดทุกๆเทอมเลยโดนแม่บังคับไปบวชตลอดจนเราก็ไม่ได้ไม่ได้ห่างไกลจากเรื่องนี้มากและอีกอย่างก็คือ เอ่อก็อยากจะให้เอ่อคนดูทุกๆคนได้เจอกับ สิ่งที่แบบว่าเด็ก ๆ อย่างที่พี่บุ๋มบอกครับมันมันอาจจะห่างไกลกับวัยรุ่นสมัยนี้ไปสักหน่อย ก็คิดว่าอาจจะสอนแล้วก็ทำให้คนเอ่อคนดูสมัยนี้ ได้อะไรกลับไปด้วยอะไรเงี้ย
อย่าง อย่างน้อยก็ได้ชั่งใจ
ใช่
เวลาจะทำอะไรดีหรือไม่ดีอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ ใช่
อืม
ใช่เอ็มเป็นแฝดด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเล่นเป็นแฝดด้วย
ยากไหมล่ะยังไงยังไง
ก็ยากนะครับ แต่สองพี่น้องคือความเป็นแฝดมันก็ไม่ได้ต่างกันมากครับ ต่างกันแค่นิสัยข้างในนิดหน่อยแค่นั้นเองครับ
แล้ววายุล่ะคะ
อ่าผมรับบทเป็นพลังไตรภพครับผมก็จะเป็นคนที่มีพลังวิเศษครับผมแล้วก็มีนิสัยเหมือนจะเป็นคนอ่าเขาเรียกว่า เป็นคนธรรมะธรรมโมแต่จริงๆแล้วชอบยุ่งเรื่องเรื่องของเพื่อนครับผมใช่
ชอบจุน
ใช่ชอบชอบป่วนเรื่องคนป่วน
ในเรื่องนี้มันจะต้องมีเกี่ยวกับพวกเอฟเฟกต์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยไหมคะ
เรื่องนี้มี
มีเยอะค่ะ มีเยอะค่ะ
อันอันนี้เราเรามีการแบบเอ่อแฟนๆจะได้เห็นหรือว่าความเซอร์ไพรส์ยังไงกับเอฟเฟกต์บ้างคะ
ก็ ต้องรอติดตามแล้วค่ะ วันนี้ก็จะเปิด pilot ให้ดูเป็นครั้งแรกเหมือนกันค่ะ
เมื่อกี้พี่ผมบอกว่ามียูริด้วยไหนคู่ยูริคือคู่ไหนเอ่ย
นู่นยูริ ยูริสวยด้วยบอกเลย เอาเดินมาใกล้ๆไหมลูกมามามานี่มา
มาลงมา
อ่ะเดี๋ยวเราให้ไปใกล้ๆน้อง
ใกล้ๆก็เดี๋ยวบังคนข้างหลัง
รับรับบทอะไรเอ่ยไม่เป็นไรหนูหนูต้องต้องให้ซีนก่อน เอาพูดพูดเลยค่ะเล่นตัวไหนคะ
ดีน่าค่ะรับบทเป็นโยดาค่ะ
ค่ะชื่อดีด้านะคะ รับบทเป็นอาจารย์ปีชยาค่ะ เป็นอาจารย์
เป็นอาจารย์
คู่เราจะประมาณไหน คู่เราจะประมาณไหน
ประมาณว่านักศึกษาแพทย์แอบชอบอาจารย์ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ก็อาจจะไม่สนใจเพราะแบบเป็นนักศึกษา
ค่ะ เล่นของสูงประมาณนี้ค่ะ
แต่เขาดูอินกับบทนะคะ เมื่อกี้ไปห้องน้ำก็เดินจูงมือกันค่ะ อุ้ยตายฉันแอบเผาแล้วเหรอ ยังไงเนี่ยเอ้ย ค่ะ
จะได้เห็นความแปลกใหม่ของยูริคู่นี้ไหมครับ มีอะไรที่มันน่าจะ
ต้องรอติดตามค่ะ
พูดเยอะไม่ได้เดี๋ยว spoil ค่ะ
อืม
แล้วคนอื่นๆบ้างคนอื่นๆ
เอาคู่อื่นมั่งเอาคู่ไหนมีเป็นคู่ไหมลูก คนไหนคู่ไหนเอามามามาคู่ไหนอ่ะคู่นี้มามา มากระเถิบดูกระเถิบนิดนึง
การอ่ะ
อ่ะคู่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเป็นพิธีกรให้มา
ก็ ผม
วันนี้ใจจังเลยครับพี่ด็อกเตอร์พิธีกรจริงๆด้วย
อืมเอาตัวเองให้รอดนะลูกนะอ่ะคู่นี้แนะนำตัวเล่นเป็นอะไรลูก
พี่กันก่อนก็ได้
ครับ สวัสดีครับ กันนภัทรนองนะครับ รับบทเป็นไบเบิลอูสิงห์ครับผม
อืม
สวัสดีครับ ผมนาววชิรวิทย์นะครับ รับบทเป็นโต๊ดวลันยูอ่าเอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่วลันยูชื่อชื่อมันคล้ายกัน วินทุสาทองรามันครับ
อ่าแล้วเป็นคู่กัน
ใช่ ก็จริงๆ อย่างตัวไบเบิลของกันนะครับผมก็ในเรื่องนี้ก็คือตอนแรกอ่านบทแล้วว้าวมาก จริงๆไบเบิลเนี่ยนักศึกษาแพทย์ครับ แล้วก็อายุ สิบแปด ปีเป็นลูกครึ่งด้วย ทีนี้จริงๆเขาจะเป็นคนที่ขรึมพูดน้อยแล้วก็จริงจัง แต่ว่า
โอ้ตรงข้าม
จริงๆแล้วเนี่ยใช่ตรงข้ามมาก
กับตัวเองเลยเนอะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวไบเบิลเนี่ยเป็นคนที่กุมความลับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างที่จะดำเนินเรื่องนี้ออกไปได้ครับผมก็ต้องติดตามกันเพราะว่า spoil เนี่ยไม่ได้จริงๆใช่ใช่ตัวไบเบิล spoil ยากมากจริง
นี่บอกบอกไปเยอะแล้วนะ
ได้บอกไว้เยอะ
อ่ะหนูล่ะลูก
ส่วนอ่าโต๊ดอ่าวินทุสาทองรามันนะครับ ก็เป็นคนตรงข้ามกันตรงข้ามกันกับไบเบิลเลยก็คือพูดเก่งเข้าคนง่าย แล้วก็เปิดเผยผงผางอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจริง ๆ ก็อีกด้านหนึ่งของเขาก็เป็นคนละเอียดอ่อนอ่อนโยน แต่ว่าจะมีแค่คนสนิทเท่านั้นที่รู้ด้านนี้ครับผม
อืมแล้วเวิร์กช็อปกันหรือยัง
ก็เวิร์กช็อปไป
ก็พวกเราก็เวิร์กช็อปกันประมาณนึงครับผมช่วงก่อนที่จะถ่าย
ประมาณหนึ่ง
pilot เนี่ยเราก็เวิร์กช็อปลองเข้า character ลองรู้จักมาเพราะพวกเราเนี่ยก็หลาย ๆ คนก็เพิ่งจะเจอหน้ากันครั้งแรก แล้วก็มีหลายคนด้วยก็มารู้จักกัน แล้วก็มาทำการแสดงกันประมาณนึงนะประมาณเดือนกว่าครับผมใช่
เคมีเป็นไงมั่งคู่นี้
ก็ไม่ต้องห่วงครับจิ้นแน่นอน
แต่ว่าอย่างที่บอกครับคือเรื่องเนี้ยแบบว่าเราเออเรื่องนี้เราไม่ได้ขายแค่แบบว่าแบบว่าจิ้นเนอะเพราะว่ามีเรื่องบาปบุญคุณโทษแต่ว่า
ใช่
เป็นอะไรที่วัยรุ่นเข้าถึงแน่นอนครับผมเพราะว่าเราอ่านบทเรารู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันเหมือนอ่านนิยายเลยอะ
ใช่ใช่สนุกากครับ
มันมีความแฟนตาซีมีความสนุกแล้วก็แฝงข้อคิดอยู่ในนั้นไปเรื่อยๆครับ
อ่าโอเค ขอบคุณครับคู่ต่อไป
ครับ ขอบคุณมากครับ
มีคู่ไหนอีก
โอ้เห็นนะ
คู่ไหนอีกอ่ะมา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 อ่ะคู่นี้
ครับผม
อ่ะแนะนำตัวครับ เป็นชื่ออะไรเล่นเป็นอะไร
อ่าสวัสดีครับ ผมท็อปนะครับ เล่นเป็นแม็กครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมชัยนะครับ เล่นเป็นบูครับผม
อืมแล้ว character เป็นยังไงคะ
character ตัวบูก็จะเป็นคนที่ฉลาดครับ พูดน้อย แล้วก็ถ้าจะทำอะไรเนี่ยก็จะคิดก่อนที่จะทำครับผม
อืมแล้วของนี่ล่ะ
ส่วนผมก็จะเป็นคนสุขุมครับ แต่ว่าเวลาเราอยากเข้าหาใครเนี่ย เราก็จะมีความเปลี่ยนแปลง เราจะมีความทะเล้นมากขึ้น แล้วก็มีความขี้เล่นมากขึ้น
อ๋อแสดงว่าเราไปจีบเขาในเรื่อง
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
ต้องรอดู
ต้องรอดูหรือหรือเขามาจีบผมก็ไม่รู้นะครับ
ต้องรอดู อ่ะแน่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 มีอะไรจะ spoil ซะหน่อยไหมสำหรับคู่นี้เดี๋ยวกูข่มเขาหน่อยดิข่มคู่หน่อย
เอ่อของผมเนี่ย spoil อาจจะได้ไม่เยอะครับ แต่รับรองว่า หวานกว่าแน่นอน
ไอ้ อ่ะโอเค ประมาณนี้ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับอ่ะมีคำถามอะไรเพิ่มเติม
ด้วยความที่
มีคู่
ต้องแต่ละคนก็มีบทบาทเป็นนักศึกษาแพทย์อะไรอย่างเงี้ยต้อง มีเกี่ยวกับพวกหมออะไรอย่างเงี้ยไหมคะ มีฉากแบบผ่าตัดหรือว่าอะไร
มีค่ะมีค่ะ
เอาตรงนี้ใหม่ใหม่ใหม่
ต้องเล่าขอเล่าเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ เพราะว่าไม่ค่อยมีละครเกี่ยวกับด้านนี้
ก็คือวรัญยูค่ะนายเอกอะค่ะเขานอนสลบไปประมาณ หก ปี ช่วง หก ปีนั้นนะคะเขาก็อยู่ที่โรงพยาบาล แล้วพวกเพื่อนๆก็เป็นนักศึกษาแพทย์ซึ่งมาดูแลเขาแล้วอยู่เขาก็ฟื้นขึ้นมา อันนี้ก็ต้องไปดูค่ะ
ก็จะได้เห็นฉากแบบว่าอาชีพหมออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ มันมีห้องผ่าตัดมีแลบ
คุณหมอคุณหมอ
แล้วก็ใส่เสื้อกาวน์ค่ะ
คุณแม่ต้องไปเวิร์กช็อปยังไงคะ
อืมแม่เป็นเจ้าของอย่างเดียว <laughs> พอแล้ว ของแม่เวิร์กช็อปพอแล้ว ค่ะ เอาเป็นว่ามีคำถามเพิ่มเติมไหมคะ
ฝากฝากฝากซีรีส์หน่อย
เอาฝากเลยค่ะ ฝากก่อน
เออฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ เป็นแนวใหม่แล้วก็อยากให้ทุกคนติดตาม เพราะว่าตัวละครเราแน่นมาก เยอะมากทุกคนเป็นคู่หลักเกือบหมดเลยค่ะ
อืม บทบาทเข้มข้น
หนึ่งกุมภาหนึ่งกุมภาหกแปดค่ะ
ระบุไว้แล้วเหรอ
ใช่ค่ะ
อย่างนี้ก็ต้องรีบถ่ายสิ
ใช่ค่ะ
คิวฉันนะ โอเคต้องได้แหละ <laughs> ได้ค่ะได้ เพียงแต่ว่าอยากจะฝากไว้นะคะ ละครสนุกสนุกๆนะคะ แล้วก็ที่ที่คุณจะชอบเพราะว่ามีดาราแสดงกันเยอะมากเลยค่ะ โดยเฉพาะน้องๆรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ แล้วก็ตั้งใจตั้งใจตั้งใจใช่ไหมลูกตั้งใจเออตั้งใจสุดๆเห็นไหมล่ะนะคะ ทุกคนรับรองว่าคุณได้จิ้นกันเยอะแน่นอนค่ะ อิ่มค่ะ อิ่มค่ะเรื่องนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าเดี๋ยวไป
เดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะ
มีอะไร